G-View คอมพิวเตอร์เคสและ Power Supply
สวัสดีค่ะ ในตอนก่อนๆเราเคยพูดถึงการนับถอยหลังสู่การประมูล สามจี แล้วก็เรื่อง สี่จี กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าในโอกาสโค้งสุดท้ายที่กำลังจะถึงการประมูลในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ เราขอมาสรุปเกี่ยวกับเรื่องการประมูล สามจี กันอีกครั้ง แบบกระชับง่ายๆใน สอง นาทีดังนี้นะคะ สำหรับคำถามแรกค่ะ ทำไมจะต้องประมูล สามจี คลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ก็ไหนบอกว่าประเทศไทยมี สามจี แล้ว ถ้าได้มาจะดียังไงต้องบอกว่า สามจี ที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็น สามจี บนคลื่นความถี่เดิมคือ เก้าร้อย และ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ที่ใช้ทำ สองจี กันอยู่นะคะ บางคนก็เลยเรียกว่า สามจี เทียม พอแบ่งเอาคลื่นเดิมของ สองจี มาทำเป็น สามจี ก็สร้างปัญหาการใช้งาน Data ไปเบียด Voice เลยทำให้คุณภาพการโทรด้วยเสียงแย่ลง โทรเข้าออกลำบากสายหลุด การใช้งานอินเทอร์เน็ตเองก็ช้าซะเหลือเกินแต่ถ้าผู้ประกอบการได้คลื่น สามจี ความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ มาแล้ว ก็เหมือนได้ถนนไฮเวย์เพิ่มขึ้นมา ช่วยแก้ปัญหาที่บอกไป แถม สามจี ก็จะได้ขยายครอบคลุมทุกพื้นที่กันสักที จะได้ช่วยพัฒนาประเทศ ไม่ให้เราเสียเปรียบในการแข่งขันกับประเทศอื่น และเตรียมพร้อมรองรับ เอ อี ซี ด้วยค่ะ นอกจากนี้อุปกรณ์ที่รองรับพวก สามจี คลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นั้นก็มีมากกว่าและหาได้ง่ายกว่าอีกด้วยนะคะ และสำหรับคำถามที่สอง วิธีการประมูลนั้นทำอย่างไรสิบโมงเช้าของวันที่ สิบหก ตุลาคมจะเกิดขึ้นค่ะ การประมูลที่สำนักงานกสทช ผู้ประมูลจะนั่งอยู่ในห้องประมูลที่มีคอมพิวเตอร์ลงซอฟต์แวร์สำหรับประมูลที่ออกแบบโดยบริษัทที่ปรึกษาที่มีความชำนาญในการประมูลคลื่นความถี่ในระดับสากล ซึ่งการประมูลครั้งนี้ก็แบ่งคลื่นในย่านความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ออกเป็น เก้า ชุด ชุดละ ห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ แต่ละรายมีสิทธิ์ยื่นประมูลได้สูงสุดไม่เกิน สาม ชุด หรือว่ารวม สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ราคาตั้งต้น สี่พันห้าร้อย ล้านบาทต่อ หนึ่ง ชุดค่ะซึ่งคลื่นที่นำมาประมูลนี้แบ่งเป็น เก้า ช่วง แน่นอนว่าแต่ละช่วงมีคุณสมบัติที่ดีและก็ไม่ดีแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องแข่งกันก็คือให้ได้ช่วงคลื่นที่เหมาะกับการลงทุนของแต่ละบริษัทมากที่สุด และก็มีสัญญาณรบกวนน้อยที่สุด เพราะว่าสัญญาณรบกวนก็มีผลต่อการลงทุนด้วย ดังนั้นวิธีการประมูลแบ่งเป็น สอง stage ก็คือ stage ที่หนึ่ง แข่งกันเสนอราคาเพื่อเลือกจำนวนสล็อต ซึ่งเมื่อจบ stage นี้ บริษัทไหนที่เสนอเงินประมูลรวมแล้วมากที่สุด ก็จะมีสิทธิ์ในการได้เลือกช่วงคลื่นที่ตนเองต้องการก่อนใน stage ต่อไปค่ะ และผู้ที่ประมูลจำนวนเงินลดหลั่นตามลงมา ก็เป็นรายต่อไปที่จะได้เลือกช่วงคลื่นที่ตนเองต้องการจากส่วนที่เหลืออยู่นะคะ ส่วนจะมีใครเข้าประมูลนั้นก็ยืนยันแล้วว่ามี สาม รายก็คือ Advanced Wireless Network ในเครือ เอ ไอ เอส บริษัท ดี แท็ก Network ในเครือ ดี แท็ก และบริษัท Real Future บริษัทในเครือ True นั่นเองค่ะ หลังจากศาลปกครองรับคำร้องของนักวิชาการที่ขอให้ระงับการประมูล สามจี แล้วก็นัดไต่สวนกันบ่ายวันนี้นะคะ คงต้องจับตาแล้วค่ะว่าการประมูล สามจี ในครั้งนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ จะต้องล้มเป็นครั้งที่สองหรือเปล่า ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ